Get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar.
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel SORIAL เช่นเคยครับก็วันนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับ 5 อันดับมือถือจอพับที่น่าซื้อมากๆนะครับสเปคเนี่ยก็ระดับเรือธงเลยนะครับน่าซื้อน่าใช้มากๆสำหรับปี 2025 นี้นะครับ ใครที่กำลังมองหามือถือจอพับนะครับและก็ยังไม่รู้ว่ารุ่นไหนที่น่าซื้อเนี่ยเดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบมาให้นะครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าจะมีรุ่นไหนบ้างที่น่าสนใจครับไปกันเลยครับ อันดับที่ 5 ครับ vivo X4 5 นั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นที่น่าสนใจมากๆจากแบรนด์ของ vivo นะครับสำหรับมือถือจอพับรุ่นหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งราคาเนี่ยนะครับตัวนี้ราคาเนี่ยจะอยู่ที่ 56,990 บาทนั่นเองนะครับ ซึ่งราคานี้เนี่ยบางคนเอาไปเทียบกับในเรื่องของตัวราคาเครื่องนอกนะครับ เพราะว่าราคาเนี่ยมันแตกต่างกันเยอะมากๆเลยนะครับ ซึ่งถ้าใครที่ไม่ซีเรียสในเรื่องของตัวประกันเนี่ยอาจจะแนะนำไปใช้ในเรื่องของตัวเครื่องนอกนะครับเพราะราคาเครื่องนอกเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก 30,000 กว่าบาทนะครับประมาณ 35,000 36,000 ประมาณนี้เลยนะครับ ซึ่งต่างกันเกือบ 50% เลยนะ ถ้ามองกันในเรื่องของความคุ้มค่าเนี่ยผมว่าเครื่องนอกอาจจะดีกว่านั่นเองนะครับเพราะว่าสเปคเนี่ยมันก็เหมือนกันทุกประการนะครับ ส่วนในเรื่องของตัวจุดเด่นนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของตัวความทนทานเป็นหลักนะครับ ก็ตัวเป็นจุดเด่นของรุ่นนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้น้ำหนักนะครับอยู่ที่ประมาณสัก 217 กรัมประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเทียบกับตัว iPhone 17 Pro Max เนี่ยตัว iPhone เนี่ยจะหนักกว่านิดนึงด้วยนะครับ ก็ใครสนใจรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้ให้ทั้ง 2 ร้านเลยแล้วกันนะครับ ทั้งเครื่องนอกและก็เครื่องไทยนะครับ ใครสนใจรุ่นไหนก็สามารถไปจับจองกันได้นะครับ ส่วนในเรื่องของตัวสเปคเบื้องต้นนะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับตัวจอภาพอยู่ที่ 8.03 นิ้วนะครับ จอจะเป็นแบบ LTPO AMOLED นั่นเองครับ อัตรา refresh rate เนี่ยก็อยู่ที่ 120 Hz มาให้นะครับ ส่วนในเรื่องของตัว Android เนี่ยจะเป็นตัวเวอร์ชัน15 ด้วยนะครับสำหรับตัว CPU นะครับจะเป็นตัวของ Snapdragon 8 Gen 3 นะครับ ความเร็วที่ 3.3 GHz ครับหน่วยความจำนะครับจะมาพร้อมกับตัว RAM อยู่ที่ 16 GB ROM 512 GB เลยนะครับ แล้วก็กล้องหลังให้มาทั้งหมด 3 เลนส์นะครับ ความละเอียดอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลทั้ง 3 เลนส์เลยนะครับ f อยู่ที่ 1.6 นะครับ การถ่ายวิดีโอนะครับสูงสุดอยู่ที่ 8K ที่ 30 เฟรมด้วยนะครับ ส่วนในเรื่องของตัวกล้องหน้านะครับความละเอียดอยู่ที่ 20 ล้านพิกเซลนะครับสำหรับในเรื่องของตัวแบตเตอรี่นะครับให้ความจุมาที่ 6,000 มิลลิแอมป์พร้อมกับระบบชาร์จไวมาที่ 80 วัตต์ครับ และก็ราคาก็อย่างที่ได้กล่าวไปนะครับ ราคาในไทยเนี่ยอยู่ที่ 56,990 บาทนั่นเองครับ อันดับที่ 4 ครับ OPPO Find N5 นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นยอดนิยมเลยของแบรนด์ OPPO ที่เป็นมือถือรุ่นจอพับนะครับ ซึ่งราคาเนี่ยตอนนี้นะครับก็ลดลงมานิดนึงนะครับจากราคาเปิดตัวอยู่ที่ 57,990 บาทเลยนะครับก็เหลืออยู่ประมาณสัก 50,000 กว่านิดๆนะครับประมาณ 55,000 ประมาณนี้เลยนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าสเปคเนี่ยแรงระดับเรือธงมากๆนะครับก็ใครที่ต้องการมือถือจอพับที่สเปคแรงนะครับตัวนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่อยากจะแนะนำนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวน้ำหนักนะครับตัวนี้น้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ 229 กรัมนั่นเองนะครับก็ใครที่สนใจนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้ให้ละกันนะครับ ส่วนในเรื่องของตัวสเปคเบื้องต้นนะครับตัวนี้จะมาพร้อมกับตัวจอภาพอยู่ที่ 8.12 นิ้วนะครับจอจะเป็นแบบ LTPO OLED ด้วยนะครับอัตรา refresh rate อยู่ที่ 120 Hz นั่นเองนะครับส่วนในเรื่องของตัว Android ก็จะเป็นตัวเวอร์ชัน15 นะครับ CPU นะครับตัวนี้จะมาพร้อมกับตัว Snapdragon 8 Elite เลยนะครับความเร็วเนี่ยอยู่ที่ 4.32 GHz ครับหน่วยความจำนะครับตัวนี้จะมาพร้อมกับตัว RAM นะครับอยู่ที่ 12 GB ROM 512 GB ด้วยกันครับแล้วก็ในเรื่องของตัวกล้องหลังนะครับให้มา 3 เลนส์ครับความละเอียดอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลบวก 50 ล้านแล้วก็อีก 8 ล้านพิกเซล f 1.9 นะครับการถ่ายวิดีโอเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ 4K ที่ 60 เฟรมส่วนกล้องหน้าอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลและก็ถ่าย 4K ได้ด้วยเหมือนกันนะครับสำหรับแบตเตอรี่นะครับให้ความจุมาที่ 5,600 มิลลิแอมป์พร้อมกับระบบชาร์จไวมาที่ 80 วัตต์นะครับและก็ราคาก็อย่างที่ได้กล่าวไปเนี่ยอยู่ที่ 50,000 กว่าบาทนั่นเองนะครับ อันดับที่ 3 ครับ Honor Magic V5 นั่นเองนะครับก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจจากแบรนด์ของ Honor เลยนะครับซึ่งจุดเด่นเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการออกแบบที่ดีไซน์เนี่ยมีความบางมากๆเลยนะครับก็น่าจะเป็นรุ่นที่บางที่สุดในปัจจุบันตอนนี้แล้วนะครับคือบางมากๆนะครับอยู่ที่ 4.1 มิลลิเมตรนะครับประมาณนี้เลยนะครับแต่ก็น้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยอยู่ที่ 217 กรัมเท่านั้นนะครับส่วนในเรื่องของตัวราคานะครับตัวนี้ราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 50,000 กว่านะครับประมาณ 55,900 บาทนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็เป็นรุ่นที่ทนทานมากๆเลยนะครับคือการดีไซน์ที่บางและก็ได้ความทนทานด้วยเนี่ยก็ถือว่าเป็นรุ่นที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็จะมีปากกามาให้ด้วยนั่นเองนะครับใครที่สนใจรุ่นนี้บอกเลยว่าห้ามพลาดเลยทีเดียวนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูสเปคเบื้องต้นกันนะครับตัวนี้จะมาพร้อมกับตัวจอภาพเนี่ยขนาดอยู่ที่ 7.95 นิ้วนะครับก็ตีไป 8 นิ้วเลยละกันนะครับจอจะเป็นแบบ LTPO AMOLED นะครับอัตรา refresh rate ก็อยู่ที่ 120 Hz นะครับส่วน Android ก็จะเป็นตัวเวอร์ชัน15 นะครับ สำหรับ CPU นะครับจะเป็นตัวของ Snapdragon 8 Elite ด้วยนะครับความเร็วก็อยู่ที่ 4.32 GHz นั่นเองนะครับหน่วยความจำนะครับรุ่นนี้จะมาพร้อมกับตัว RAM อยู่ที่ 12 GB ROM 256 GB นั่นเองนะครับก็จะเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับส่วนในเรื่องของตัวกล้องหลังนะครับก็จะให้มาที่ 3 เลนส์ครับความละเอียดอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลบวก 64 ล้านพิกเซลแล้วก็อีก 50 ล้านพิกเซล f 1.6 นะครับการถ่ายวิดีโอเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ 4K ที่ 60 เฟรมส่วนกล้องหน้าอยู่ที่ 20 ล้านพิกเซลถ่าย 4K ก็ได้นะครับแล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยตัวนี้ให้ความจุมาที่ 5,820 มิลลิแอมป์พร้อมกับระบบชาร์จไวมาที่ 66 วัตต์นะครับและก็ราคาก็อย่างที่ได้กล่าวไปนะครับอยู่ที่ 55,990 บาทนั่นเองครับ อันดับที่ 2 ครับ Samsung Galaxy Z Fold 7 นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็เป็นรุ่นที่ยอดนิยมมากๆในวงการของมือถือจอพับนะครับ และก็เป็นแบรนด์ Samsung ด้วยนะครับ ซึ่งจุดเด่นเนี่ยก็น่าจะเป็นในเรื่องของการออกแบบดีไซน์ที่ถือว่าสวยงามและก็หรูหรามากๆเลยนะครับ ส่วนตัวผมชอบมากเลยนะครับ ตัวนี้จุดเด่นเนี่ยผมว่าก็มีหลายเรื่องแหละนะครับ ทั้งในเรื่องของตัวสเปคนะครับ และก็ในเรื่องของตัวจอภาพด้วยนะครับสำหรับราคานะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 67,990 บาทนั่นเองนะครับ ก็ราคานี้เนี่ยก็จะเป็นราคาเปิดตัวนั่นเองนะครับ แต่ว่าราคาในโปรโมชั่นเนี่ยก็อาจจะมีการลดลงมาอีกนิดหนึ่งนั่นเองนะครับ ก็ใครที่อยากจะรู้ว่าราคาล่าสุดเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้ให้ละกันนะครับ ก็ในเรื่องของตัวน้ำหนักนะครับ ตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่ 215 กรัมนะ ก็ถือว่าเบามากๆนะครับ ส่วนความบางเนี่ยอยู่ที่ 4.2 มิลลิเมตรเท่านั้นนะครับ เวลากางออกมาเนี่ยก็ถือว่าบางมากๆเหมือนกันครับรุ่นนี้ครับ ก็ใครที่สนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้ให้สำหรับรุ่นนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของตัวสเปคเบื้องต้นนะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับตัวจอภาพอยู่ที่ 8.0 นิ้วนะครับ จอเนี่ยจะเป็นแบบ Dynamic LTPO AMOLED 2X ด้วยนะครับ อัตรา refresh rate ก็อยู่ที่ 120 Hz นั่นเองนะครับ ส่วน Android ก็แน่นอนจะเป็นตัวเวอร์ชัน15 นะครับสำหรับ CPU นะครับก็จะเป็นตัวของ Snapdragon 8 Elite นะครับ ความเร็วที่ 4.47 GHz ด้วยนะครับ ส่วนในเรื่องของตัวหน่วยความจำนะครับ ก็จะให้มาเป็น RAM 12 GB ROM 256 GB นะครับ ส่วนกล้องหลังให้มา 3 เลนส์นะครับ ความละเอียดอยู่ที่ 200 ล้านพิกเซลเลยนะครับ ส่วนอีก 2 เลนส์เนี่ยจะเป็น 10 ล้าน และก็อีก 12 ล้านพิกเซล f 1.7 นะครับ การถ่ายวิดีโอเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ 8K ที่ 30 เฟรม ส่วนกล้องหน้าอยู่ที่ 10 ล้านพิกเซลถ่าย 4K ได้นะครับ แบตเตอรี่ให้ความจุมาที่ 4,400 มิลลิแอมป์พร้อมกับระบบชาร์จไวมาที่ 25 วัตต์นะครับ และก็ราคาล่าสุดก็อย่างที่ได้กล่าวไปนะครับ 67,990 บาทนั่นเองครับ อันดับที่ 1 ครับ Huawei Mate xt Ultimate นั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นที่ถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับ คือที่จริงเนี่ยตัวนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เข้าไทยณปัจจุบันตอนนี้นะครับ ซึ่งเร็วๆนี้เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าค่อนข้างแปลกจากตัวรุ่นอื่นนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัวรุ่นจอพับแบบ3ทบ3ครั้งเลยนะครับ ก็จอเนี่ยก็จะใหญ่กว่าคนอื่นอยู่แล้วนะครับ ซึ่งราคาเนี่ยมันก็ถือว่าไม่ได้แบบถูกๆเลยนะ ตัวนี้ราคาเนี่ยอยู่ที่ 100,000 กว่าเลยนะครับ ประมาณ130,000 140,000เลยนะครับ ก็ใครที่สนใจนะ ตัวนี้ก็มีขายนะครับ แต่ว่าจะเป็นตัวเครื่องนอกนั่นเองนะครับ ก็บอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครใช้นะก็ค่อนข้างเท่และก็ไม่ซ้ำใครแน่นอนนะครับ ก็รุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นแหละนะครับที่อยากจะแนะนำนะครับเผื่อใครที่มีงบแบบไม่จำกัดนะครับอยากจะได้มือถือที่แตกต่างเนี่ยตัวนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ตอบโจทย์และก็น่าใช้งานมากๆเลยนะครับ ก็ใครที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้ให้นะครับสำหรับในเรื่องของตัวสเปคเบื้องต้นนะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับตัวจอภาพเนี่ยนะครับ ขนาดนะครับอยู่ที่ 10.2 นิ้วนะครับจอจะเป็นแบบ LTPO OLED ด้วยนะครับ อัตรา refresh rate เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสัก 90 หรือว่า 120 Hz นี่แหละนะครับ ส่วนในเรื่องของตัว Android เนี่ยตัวนี้จะไม่ใช้ Android นะ จะเป็นตัวของ Harmony OS 4.2 นั่นเองนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ CPU เนี่ยจะเป็นตัว Kirin 9010 นะครับ ความเร็วอยู่ที่ 2.3 GHz นะครับเป็นความจำนะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับตัว RAM นะครับ อยู่ที่ 16 GB ROM 512 GB นะครับ กล้องหลังให้มาทั้งหมด 3 เลนส์ครับ ความละเอียดอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล บวก 12 ล้าน ก็อีก 12 ล้านพิกเซล f 1.4 นะครับ การถ่ายวิดีโอเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ 4K ที่ 60 เฟรมนะครับ กล้องหน้าก็ 8 ล้านพิกเซล ถ่าย 4K ได้นะครับ แบตเตอรี่ให้ความจุมาที่ 5,600 มิลลิแอมป์พร้อมกับระบบชาร์จไวมาที่ 66 วัตต์นะครับ แล้วก็ราคาก็อย่างที่ได้กล่าวไปข้างต้นนะครับ อยู่ที่ 100,000 ประมาณ 130,000 140,000 ประมาณนี้เลยนั่นเองนะครับ ก็สำหรับใครที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับผมยังไงเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับ ก็ถ้าเกิดว่ามีความผิดพลาดในเรื่องของตัวเสียงนะครับ รูปภาพหรือว่าในเรื่องของ ข้อมูลนะครับ ก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผมแต่ก็ในเรื่องของตัวคลิปเนี่ยนะครับก็ทำมาเพื่อเป็นแค่การแนะนำเบื้องต้นเท่านั้นนะครับ อาจจะไม่ได้เจาะลึกในเรื่องของรายละเอียดมากนักเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องขออภัยในส่วนนี้ด้วยนะครับผมก็ยังไงเนี่ยก็อย่าลืมกันนะครับ ก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ เอาไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ